เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานี มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ โอทอปของจังหวัด โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่ม ศักยภาพของผู้ประกอบการสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐาน และเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า โครงสร้างและบทบาท ของเครือข่าย โอทอปจังหวัดปทุมธานี เป็นหน่วยงานหลักที่สนับสนุนให้จังหวัดจัดตั้งเครือข่ายทั้งในระดับอำเภอและระดับจังหวัด เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตผู้ประกอบการ ในการยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีมีคุณภาพมาตรฐาน มีมูลค่าเพิ่มและสร้างสรรค์นวัตกรรม ทั้งในการประทานเอาความรู้เท จังหวัดปทุมธานีมีบทบาทในการพิจารณาวิเคราะห์ศักยภาพผลิตภัณฑ์และความต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ผู้ประกอบการ เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานี เป็นหน่วยงานที่ดำเนินการโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมและพัฒนา ของจังหวัดเช่นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์ภูมิทอดพันธุ์กิจกรรมและโครงการที่เกี่ยวข้องจังหวัดปทุมธานีมีการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมโอทอปตานงานจัดจัดส่งกลางและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอทอปพบและของดีเมืองปทุมธานีมักจะขึ้นตามศูนย์การค้าต่างๆเช่นซีรังสิต ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยุธยาซิตี้พาร์คศูนย์ราชการจังหวัดนะเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอสินค้าและเพิ่มช่องทางการ ตลาด โครงการเพิ่มขีดความสามารถชุมชนท่องเที่ยวโอทอปบนวัดมันที่ทีและระดับพักนี้เพื่อพันชมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โลกพลัดเดินจังหวัด คัดเลือกผลิตภัณฑ์ โอทอปที่โดดเด่นในแต่ละประภาคเพื่อส่งเสริมและพัฒนากระดับให้เป็นเบอร์หลักของจังหวัดการส่งเสริมของทางออนไลน์ ผู้ที่เกี่ยวข้องสำคัญพัฒนาการจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนและประสานงานกิจการโอทอปในจังหวัดจังหวัดภายในจังหวัดปทุมธานีสนับสนุนด้านการตลาดและการส่งเสริมการขายสำหรับข้อมูลล่าสุดหรือการติดต่อโดยตรงเกี่ยวกับเครือข่ายจังหวัดปทุมธานีคุณสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลเรื่องโอทอปในพื้นที่